คณิตศาสตร์มีบทบาทสำคัญยิ่งต่อการพัฒนาความคิดของมนุษย์ ทำให้มนุษย์มีความคิดสร้างสรรค์ คิดอย่างมีเหตุผล เป็นระบบ มีแบบแผนชัดเจน นอกจากนี้ มนุษย์ยังใช้คณิตศาสตร์เป็นหลักในการสร้างองค์ความรู้ใหม่ในศาสตร์แขนงอื่น ๆ ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น ซึ่งจุดประสงค์ในการสอนคณิตศาสตร์นั้น เพื่อต้องการให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ และมีทักษะในการคิดคำนวณ สามารถนำประสบการณ์และทักษะไปใช้พัฒนาการเรียนรู้สิ่งต่าง ๆ ในศตวรรษที่ 21 จากผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติปี 2564 วิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนสุรินทร์ราชมงคล มีค่าเฉลี่ยระดับโรงเรียน 18.05 คะแนน ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศที่ 24.47 คะแนน ดังนั้นจึงมีความจำเป็นในการพัฒนาการเรียนการสอนเพื่อยกระดับการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ให้สูงขึ้น โดยมุ่งเน้นไปยังนักเรียนที่จบการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2564 และเข้าศึกษาต่อในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ในปีการศึกษา 2565 ในยุคปัจจุบันนักเรียนสามารถเข้าถึงสื่อเทคโนโลยีได้ง่ายผ่านโทรศัพท์มือถือ และมีประสบการณ์เรียนรู้ออนไลน์ในช่วงวิกฤตโควิด-19 ครูผู้สอนจึงมีแนวคิดที่จะใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อกระตุ้นความสนใจให้กับนักเรียนผ่านการเล่นเกมก่อนเข้าสู่เนื้อหาบทเรียน โดยมีแนวคิดจากผลการศึกษาค้นคว้าที่ผ่านมาว่า เกมการเรียนรู้เป็นสื่อการเรียนรู้แบบหนึ่ง ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อให้มีความสนุกสนานไปพร้อมๆ กับการรับความรู้ โดยสอดแทรกเนื้อหาทั้งหมดของหลักสูตรนั้นๆ เอาไว้ในเกม และให้ผู้เรียนลงมือเล่นเกม ทำให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ของผู้เรียนเอง บนพื้นฐานแนวคิดที่จะทำให้การเรียนรู้เป็นเรื่องที่สนุกสนาน
ปัจจุบันมีรูปแบบเกมออนไลน์สำหรับการเรียนรู้ที่หลากหลาย ผู้เสนอผลงานมีความสนใจนำเกม Wordwall จากเว็บแอปพลิเคชันสำหรับสร้างเกมการศึกษาออนไลน์ มาเป็นสื่อการเรียนการสอน เสริมสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ของนักเรียนให้มีความกระตือรือร้น สนุกสนาน และช่วยพัฒนาทักษะการคิดคำนวณของนักเรียนให้คิดหาคำตอบของโจทย์คำตอบได้เร็วขึ้นด้วย โดยเกม Wordwall มีแม่แบบสำเร็จรูปให้เลือกใช้งานหลากหลาย สามารถเก็บข้อมูลผู้ใช้งาน เก็บผลคะแนน และเพิ่มความสนุกด้วยการมีตารางแสดงอันดับแข่งขัน
โดยมีวัตถุประสงค์ของการดำเนินงาน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ พัฒนาทักษะทางคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 และเพื่อให้ครูสามารถจัดการเรียนรู้ด้วยสื่ออย่างมีประสิทธิภาพ บูรณาการได้อย่างหลากหลาย
โดยมีเป้าหมายเชิงปริมาณคือ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ปีการศึกษา 2565 จำนวน 33 คน ที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมกระตุ้นความสนใจก่อนเรียนด้วยเกม Wordwall
และเป้าหมายเชิงคุณภาพคือ ครูผู้สอนมีทักษะและความสามารถบูรณาการในการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ สนับสนุนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ให้นักเรียนเกิดความสนใจ มีทักษะการเรียนรู้ในรูปแบบใหม่ๆ พัฒนาการเรียนให้มีประสิทธิภาพ ทั้งในและนอกห้องเรียน
โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. ขั้นวางแผน ศึกษาสภาพปัญหาโดยทั่วไปของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ศึกษาหลักสูตร เก็บรวบรวมข้อมูล และเอกสารที่เกี่ยวข้องกับสาระและมาตรฐานการเรียนรู้ เพื่อกำหนดแผนการใช้เกม Wordwall ร่วมกับแผนการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ 2. ขั้นดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ในการออกแบบจัดทำเกม Wordwall เพื่อพัฒนาทักษะทางคณิตศาสตร์ และจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะคณิตศาสตร์ โดยใช้เกม Wordwall ก่อนเข้าสู่การเรียนการสอน เพื่อกระตุ้นความสนใจนักเรียนก่อนเรียน หรือให้นักเรียนได้เล่นกิจกรรมในเวลาว่าง
3. ขั้นประเมินทบทวนตรวจสอบ เมื่อดำเนินงานตามกิจกรรมการเรียนรู้แต่ละครั้ง ครูผู้สอนจะประเมินผลการปฏิบัติกิจกรรม หรือตรวจสอบว่ามีปัญหาเกิดขึ้นระหว่างการปฏิบัติหรือไม่ เพื่อประโยชน์ของการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนให้บรรลุตามจุดประสงค์ที่กำหนด 4. ขั้นการปรับปรุง เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นหลังจากได้ดำเนินกิจกรรม อาจเป็นการแก้ไขแบบเร่งด่วนเฉพาะหน้า เพื่อป้องกันการเกิดปัญหาซ้ำ โดยเมื่อพบปัญหาดังกล่าว ให้ผู้สอนทำความเข้าใจกับผู้เรียนทันที และคอยกระตุ้นให้ผู้เรียนปฏิบัติกิจกรรมได้แก่ 1. มีการวัดผลและประเมินผลให้สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้และกิจกรรมการเรียนการสอน โดยเน้นการใช้กระบวนการวัดผล ประเมินผลที่หลากหลายตามสภาพจริงอย่างต่อเนื่อง 2. มีการนำผลการประเมินมาปรับปรุงและพัฒนาต่อไป
4. ผลการดำเนินงานและประโยชน์ที่ได้รับ 1. ผู้เรียนมีเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ มีความพึงพอใจในการจัดการเรียนการสอนโดยใช้เกม Wordwall
2. ผู้เรียนให้ความสนใจในเนื้อหาการเรียนรู้ เกิดทักษะการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ดีขึ้นตามศักยภาพ ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น 3. ผู้สอนมีสื่อการเรียนรู้ในการพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ และยังใช้เป็นข้อมูลหรือความรู้พื้นฐานในการปรับปรุงพัฒนาเพื่อใช้ในกลุ่มสาระอื่นๆได้อีกด้วย 5. ปัจจัยความสำเร็จ 1. นักเรียนมีพื้นฐานความรู้ความสามารถ ทักษะทางคณิตศาสตร์ ความสามารถในการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ คิดอย่างสร้างสรรค์ มีความสามารถในการสื่อสาร การแก้ปัญหา 2. นักเรียนมีความกระตือรือร้น มีความมุ่งมั่นตั้งใจ และให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรม 3. ครูผู้สอนมีความรู้ความสามารถ มีความตั้งใจ เสียสละ และเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ 4. โรงเรียนมีงบประมาณให้การสนับสนุนในด้านการพัฒนาความสามารถของผู้เรียนให้เต็มศักยภาพ 5. ผู้บริหารเป็นผู้มีวิสัยทัศน์ให้การสนับสนุนในการทำงาน 6. บทเรียนที่ได้รับ นักเรียนมีความสนุกสนาน เพลิดเพลิน เรียนรู้อย่างมีความสุข และพึงพอใจต่อการเรียน มีเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ มีความสามารถทางคณิตศาสตร์สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลต่อการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น นักเรียนสามารถพัฒนาตนเองให้สอดคล้องกับความสนใจและความถนัด โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล กิจกรรมช่วยส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์และการฝึกปฏิบัติจริง ให้มีคุณภาพตามเป้าหมายของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ โดยผ่านกระบวนการศึกษาค้นคว้า การฝึกปฏิบัติ วิเคราะห์ สังเคราะห์ สามารถนำทุกกลุ่มสาระมาบูรณาการเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ได้อย่างเป็นระบบ ข้อสังเกตและข้อเสนอแนะ 1. ครูควรมีการเสริมแรงใจ โดยการให้กำลังใจ กล่าวชมเชย ยกย่อง ให้กับนักเรียนตลอดการทำกิจกรรม เพื่อกระตุ้นนักเรียนให้ตื่นตัว 2. ควรมีการนำกิจกรรมเกี่ยวกับเกมคณิตศาสตร์อื่น ๆ มาใช้เพื่อพัฒนาทักษะการคิดคำนวณต่อไป 3. หากแนวทางการจัดการเรียนรู้ด้วยเกมออนไลน์ได้ผลเป็นที่น่าพอใจ ควรได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณในการสมัครใช้งานแผนต่าง ๆ ของเว็บไซต์ เพื่อให้สามารถขยายผลการออกแบบและใช้งานเกมในการเรียนรู้ไปยังหน่วยการเรียนรู้ในรายวิชาอื่น ๆ ต่อไปได้โดยไม่จำกัด
7. การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้รับ 1. ได้มีการเผยแพร่กิจกรรมการสร้างเกม Wordwall ให้กับครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ในโรงเรียน และนำไปทดลองใช้กับระดับชั้นอื่นๆ 2. กิจกรรมการสร้างเกมจาก Wordwall ได้รับการเผยแพร่ในกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพของครูในกลุ่มสาระอื่นๆในโรงเรียน เนื่องจากสามารถนำไปบูรณาการได้กับทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้